ถ้าดูข้างฝ่ายตะวันออกก็มี เหลาจื้อ เหลาจื้อซึ่งพ้องสมัยกันกับพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็สอนเรื่อง ที่มีความหมายเป็นความไม่เที่ยง ตลอดถึงไม่มีตัวตน ด้วยความมุ่งหมายอย่างเดียวกันกับพระพุทธเจ้า ที่ต่ำใต้ลงมาจากอินเดีย ทางเปอร์เซียก็มีศาสดาที่สอนเรื่อง อย่างนี้ลึกซึ้งพอกัน มันน่าประหลาดที่ว่ายุคพุทธกาลนั้นเป็นยุคที่เกิดคนรู้ถึงที่สุด ขึ้นมาทุกมุมโลก ยกเว้นโลกอเมริกานะ ซึ่งไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนว่ามีใครเกิดขึ้นหรือได้รู้บ้าง แต่มันก็มีอะไรลึกลับอยู่ที่ยังอธิบายไม่ได้ก็มีอยู่มาก ประเทศอเมริกาไม่ใช่ มีอายุเพียง 200-300 ปีเหมือนกับที่ใช้ในทางการเมือง มีโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบเป็นพันๆปีเหมือนกัน ไม่รู้ของพวกไหน ยังบอกไม่ได้แล้วว่ามันสอนอะไร ดูภาพโบราณวัตถุเหล่านั้นแล้วบางอย่างคล้ายกับในอินเดียมาก มันอาจจะเป็นไปได้ว่า <laughs> อาจจะเป็นไปได้ว่า แม้ในอเมริกาก็มีชนชาติหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ฝรั่งอย่างเดียวนี้ มีชนชาติหนึ่งได้มี ศาสดาที่รู้เรื่อง ธรรมะลึกๆด้วยก็ได้ เป็นเรื่องสันนิษฐานว่าอย่างนี้ ถ้าดูโบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านั้นมันก็ร่วมสมัยพอจะร่วมสมัยกันได้ กับครั้งพุทธกาล ที่พูดอย่างนี้ก็ หวังว่าจะให้เรา สำนึกกันสักข้อหนึ่งว่าในยุคพุทธกาลนั้นมันประหลาด ทั้งโลกมันรู้เรื่องอนิจจัง เลยไปถึงอนัตตาบางส่วน ส่วนทุกขังนั้นไม่ต้องพูดก็ได้ เพราะ บางอย่างเขาไม่ต้องการจะเรียกว่าทุกข์ไม่จะมีลักษณะอย่างนั้นก็ไม่ต้องการจะเรียกว่าทุกข์ แล้วเป็นนั้นว่ามนุษย์ รู้จักเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าอนิจจังนั่น 2,000 กว่าปีมาแล้ว ต้องเรียกว่า 2-3,000 ปีมาแล้ว ทีนี้คำสอนนั้นมันก็ดำเนินไปตาม เรื่องตามราวตามเหตุตามปัจจัย ที่ว่าจะมุ่งหมายจะให้เข้าใจอะไรรับผลจากอะไร แต่ถ้าอย่างในอินเดีย คือพุทธศาสนาแล้ว เป็นการสอนให้รู้เรื่องความจริงความจริง เมื่อไม่ เห็นหรือไม่รู้เรื่อง ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งปวง เรียกว่าคนมันยังโง่ ยังไม่รู้ความจริงของสิ่งทั้งปวง แม้เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าไม่รู้ความจริงของสิ่งทั้งปวง ในชั้นที่ควรจะรู้ก็ต้องเรียกว่าคนโง่ จึงขอกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องรู้ เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาให้รู้ จะศึกษาอย่าง เชื่ออย่างฟังตามผู้อื่นมาเป็นการศึกษาอย่างในโรงเรียนก็ได้ หรือจะเป็นการศึกษาด้วยการตั้งจิต เป็นสมาธิเป็นวิปัสสนาของตนเองและรู้ ก็ได้ ขอแต่ให้มองเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงแล้วก็ไม่หลงรักหลงยึดถือหลงพอใจ ในสิ่งเหล่านั้น โดยความเป็นของเที่ยง ที่นี่ก็จะต้องทราบไว้ว่าที่ว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงนี่ มันยังมีแบ่งกันอยู่ ไม่เที่ยงสำหรับสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ส่วนสิ่งที่อยู่เหนือเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันก็ต้องยกเว้น คือไม่อยู่ในคำว่าไม่เที่ยง ให้โลก ทั้งโลก ทั้งฝ่ายกายและทั้งฝ่ายจิต ทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง คือมันเป็นเองตามลำพังไม่ได้ต้องมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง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 กันตลอดเวลาเป็นสายไปเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าสังขารสังขารแปลว่าปรุงแต่ง สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งทุกสิ่งเรียกว่าสังขาร ยกเว้นพระนิพพาน ซึ่งไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งได้ เรียกว่าวิสังขาร คำว่าไม่เที่ยงนี่ ใช่แก่พวกสังขารเท่านั้น ไม่ใช่แก่พวกวิสังขาร ซึ่งมันมีเฉพาะมากเจาะจงเรื่องพระนิพพานอย่างเดียวที่เป็นวิสังขาร เหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ เรื่องกายเรื่องใจของคนเรา การกระทำผลของการกระทำความรู้ความคิดนึกการศึกษาอะไรก็ล้วนแต่เป็น สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อความรู้ซึ่งเป็นของที่ปรุงแต่งนี่มันเป็นไปถึงที่สุด จริงๆมันก็อาจจะรู้ไปถึงสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ดังนั้นมันจึงรู้ได้ โดยจิตใจของ คนที่เป็น สังขาร สิ่งที่เป็นสังขารมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งนี่แหละ เมื่ออบรมดีถึงที่สุดแล้วมันสามารถจะรู้สิ่งที่ตรงกันข้าม คือสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งได้ ก็เป็นว่ารู้หมด คือรู้ว่า อะไรอยู่ในพวกที่ไม่เที่ยง อะไรอยู่ในพวกที่เที่ยง เรารู้กันไว้ โดยวิธีของปริยัติ อย่างที่อาตมากำลังพูดให้ฟัง หรือจะไปอ่านจากที่ไหนก็ตามถ้ามีความรู้เกิดขึ้นโดยลักษณะอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของปริยัติรู้โดยปริยัติบอกกันโดยปริยัติ ซึ่งจะบอกกันได้อีกมาก ความรู้เรื่องไม่เที่ยงมันเป็นความรู้ที่ตั้งต้น สำหรับจะให้รู้ยิ่งขึ้นไปสูงขึ้นไป คือเรื่อง ความทุกข์และ ความเป็นอนัตตา พูดอีกอย่างหนึ่งก็พูดว่ามันเป็นลักษณะพื้นฐาน ลักษณะไม่เที่ยงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไหลเรื่อยเนี่ยเป็นลักษณะ ความพื้นฐานความรู้พื้นฐานความลึกลับที่เป็นชั้นพื้นฐาน ที่จะต้องรู้ก่อนเป็นสิ่งแรก เมื่อมองเห็นในความไม่เที่ยงในความไหลไปของสิ่งทั้งปวงแล้ว มันก็จะมองเห็นสิ่งที่ถัดไปอีกถัดไปอีกที่เนื่องกันอยู่ คือลักษณะที่ น่าเกลียด ตรงนี้จะต้อง เข้าใจกันให้ดีว่าคำว่าความทุกข์ความทุกข์นั่นนะ ถ้ามันเป็นชื่อของภาวะ เรารู้จักกันแต่เรื่องเจ็บปวดหรือทนทรมาน ถ้ามันเป็นเรื่องของลักษณะ ก็คอยรู้ว่ามันมีลักษณะที่ดูแล้วน่าเกลียด น่าสั่นหัวแหละว่าอย่างนั้นนะ เช่นถ้ามองเห็น ความไหลเรื่อยของไอ้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แล้ว มันก็เห็นว่าสิ่งทั้งปวงนั้นมีลักษณะที่น่าเกลียดไม่น่ารัก ไม่น่าเข้าไปหลงยึดถือเอา มันมีลักษณะน่าเกลียด ไอ้สังขารที่มัน มีความรู้สึก คือมีจิตใจและรู้สึกได้มันก็เป็นทุกข์ชนิดที่เจ็บปวดทนทรมานได้ แต่ถ้าไอ้สังขารชนิดที่ไม่มีจิตใจไม่มีความรู้สึกเช่นก้อนหินอันนี้มันจะเป็นทุกข์ได้อย่างไร เนี่ยก็ทุกข์ในที่นี้จึงหมายถึงมีลักษณะที่น่าเกลียด คือความไหลเรื่อยนั่นเองไปเอากับมันเข้าสิ มันจะผิดหวัง การเห็นสิ่งทั้งปวงว่าไหลเรื่อยนะมันทำให้เห็นว่า สิ่งทั้งปวงเหล่านั้นมีลักษณะที่น่าเกลียดดูแล้วน่าเกลียดเห็นแล้วน่าเกลียด ไม่น่าหลงรักเลย นี่คือลักษณะ แห่งความทุกข์ เรียกว่าทุกขลักษณะ สิ่งที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงแล้วจะมี ลักษณะแห่งความทุกข์ทั้งนั้น มันจึงคู่กันไปเลย เรียกว่าพูดรวมกันไปได้เลย ก็มันเปลี่ยนเรื่อยนี่มันเปลี่ยนเรื่อยนี่จะเอาอะไรกับมันที่ตรงไหนได้ นั่นคือความที่ มันหลอกลวง หรือความที่มันเป็นของน่าเกลียด ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่าสังขาร เป็นทุกข์สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์คือมีลักษณะที่น่าเกลียดอย่างนี้ จะเป็นสังขารที่มีชีวิตจิตใจหรือสังขารที่ไม่มีชีวิตจิตใจก็ล้วนแต่มีลักษณะที่น่าเกลียดอย่างนี้ คำว่าความทุกข์ ในกรณีนี้ไม่ได้หมายถึงแต่เพียงความเจ็บปวดหรือทนทรมาน แต่หมายถึงการที่มีลักษณะน่าเกลียด โดยเฉพาะก็คือไหลเรื่อย หลอกลวงเรื่อย เพราะความเปลี่ยนแปลงนั้น นี่ที่นี้เราก็จะเห็นได้ชัดว่า ลักษณะไม่เที่ยงกับลักษณะเป็นทุกข์นั่น เป็นเรื่องเดียวกันนะ น่าจะดูเป็นคนละความหมายแต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะ ถ้ามันมีความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงมันก็มีความหลอกลวง ให้คนหลงรัก แล้วก็มีความเป็น ของน่าเกลียดรวมอยู่ในนั้น ดังนั้นในบางแห่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสแต่ เรื่องอนิจจังกับอนัตตา ไม่ตรัสเรื่องทุกข์ก็มี เพราะว่ามันรวมอยู่ในเรื่องของอนิจจัง ถ้าใคร เห็นอนิจจังจริงๆนะเห็นด้วยญาณจริงๆอ่ะไม่ใช่ด้วยเราเรียนเนี่ย ถ้าเห็นอนิจจังจริงๆแล้วจะเห็นความทุกข์ ลักษณะแห่งความทุกข์ ได้ พร้อมกันไปเลย เนี่ยก็ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ ถ้าเห็นความไม่เที่ยงจริงๆแล้วจะเกิดความรู้สึกละอาใจต่อสิ่งเหล่านั้น ในฐานะที่มันเป็นของที่น่าเกลียดน่าเกลียด ทีนี้มันก็จะต้อง เอามาใช้กับ ทุกเรื่อง มันเป็นแก่ทุกเรื่อง แต่บางเรื่องเห็นยากหรือไม่เห็น ถ้าเห็นไม่เที่ยงแล้วก็จะเห็นความทุกข์ เรื่องที่เราชอบกันนักเช่นเงินทองข้าวของเพชรนิลจินดาอะไรเหล่านี้ เราก็มองแต่ที่มันสวยที่มันมีราคา แล้วก็พอใจ แต่ไม่ได้มองเห็นความที่มันเป็นของไม่เที่ยงและน่าเกลียดและหลอกลวง แม้ที่สุดแต่ เกียรติยศชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียง ไอ้นี่น่าจะเป็นสังขารที่ไหลเชี่ยวไหลเร็วไหลเชี่ยว แต่เราก็ไม่มองในลักษณะนั้น มองเป็นสิ่งที่น่ารักน่าพอใจน่าปรารถนาอยากจะมีเกียรติยศอยากจะมีชื่อเสียง